คุณหมอคะหนูเป็นคีลอยด์ง่ายค่ะหนูกลัวว่าถ้าทำผ่าตัดศัลยกรรมปากกระจับไปแล้วเนี่ยจะทำให้หนูอ่ะมีรอยเป็นรอยนูนที่ปากหรือมีรอยที่เกิดคีลอยด์ได้ง่ายขึ้นอันนี้จริงไหมคะต้องตอบตามตรงนะครับว่าไม่จริงไม่เกี่ยวข้องกันการเป็นคีลอยด์หรือรอยนูนบริเวณผ่าตัดเนี่ยมักพบบ่อยๆบริเวณเนื้อเยื่อที่แข็งนูนเช่นหน้าอกหัวไหล่นะครับนะหน้าแข้งหรือแม้กระทั่งหน้าท้องก็ตามนะครับแต่ในส่วนของปากเนี่ยเราจะเรียกว่าพังผืดหรือเรียกว่าไตมากกว่าซึ่งเป็นแผลที่เป็นแผลเป็นลักษณะที่เป็นรั้งเข้าไปมันมีการดึงรั้งเข้าไปลักษณะของแผลเป็นเหล่านี้เกิดจากสองปัจจัยด้วยกันปัจจัยแรกก็คือเรื่องของการผ่าตัดครับเช่นผ่าตัดแล้วใช้เครื่องจี้นะฮะเครื่องจี้เนี่ยจะไปทำลายเนื้อเยื่อต่างๆของเนื้อปากครับทำให้การสมานของแผลเนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่ดีครับเส้นเลือดถูกทำลายไปยิ่งเส้นเลือดถูกทำลายไปมากเท่าไหร่การสมานของแผลก็ยิ่งแย่เท่านั้นปัจจัยอันที่สองก็คือปัจจัยในฝ้าของตัวเราเองคือคนไข้นะครับอันเนี้ยเริ่มตั้งแต่เรื่องของการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดเลยไม่ว่าจะเป็นการงดวิตามินงดแอลกอฮอล์วิตามินที่ผมแนะนำให้งดแล้วก็ซีเรียสนะครับก็คือวิตามินกลุ่มวิตามินซีแล้วก็วิตามิน E นะครับวิตามิน ซี กับวิตามิน E เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทำให้เลือดเนี่ยหยุดยากนะครับแล้วก็ทำให้เลือดแข็งตัวได้ช้าเพราะฉะนั้นเวลาผ่าตัดเนี่ยจะทำให้การผ่าตัดค่อนข้างยากเลยครับรวมถึงแอลกอฮอล์ด้วยก็จะมีผลทำให้เลือดหยุดยากแล้วก็เลือดแข็งตัวแข็งตัวได้ช้าเช่นเดียวกันนะครับและปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากกว่าก่อนผ่าก็คือหลังผ่าตัดครับการประคบเย็นนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงแรกช่วยให้เลือดหยุดไหลได้ดีพอเลือดหยุดไหลได้ดีเนี่ยมันจะช่วยทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนั้นนะยุบบวมได้ง่ายพอการยุบบวมมันไวบวมน้อยบวมไม่เยอะเนี่ยก็ทำให้แผลสมานได้ดีขึ้นทำให้เนื้อเยื่อต่างๆบอบช้ำน้อยลงการนวดปากอย่างสม่ำเสมอหลังจากตัดไหมไปแล้วประมาณสัก สามถึงสี่ วันเนี่ยอันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญเลยครับหลายๆคนเนี่ยตกม้าตายเพราะเรื่องนี้ต้องบอกตามตรงว่าพังผืดหรือไตเนี่ยมันไม่ได้เริ่มเป็นตั้งแต่หลังทำทันทีนะครับมันจะเริ่มเห็นนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนหลังผ่าตัดและถ้าคุณดูแลตัวเองได้ดีนวดปากอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธีนะครับต่อเนื่องกันไปจนครบสามเดือนเนี่ยรอยพังผืดรอยไตจะน้อยลงและปากจะนุ่มขึ้นและใช้งานปากได้ปกติถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถกดแชร์กดหัวใจกดคอมเมนต์ได้นะครับลุยครับขอบคุณครับ